ต้องยอมรับนะคะว่าผู้หญิงเราเมื่อเริ่มมีอายุมากขึ้น ปัญหาก็เริ่มมีมากขึ้นเช่นกันนะคะ อย่างเช่นเดียนะคะ เวลามีประจำเดือน จะเริ่มมีสิวฝ้าจุดด่างดำนะคะ แล้วเวลาเราไปออกแดดมากๆ ผิวแก่ ผิวโทรมผิวไม่ใส รอยเหี่ยวย่นดูแก่ก่อนวัยนะคะ เมื่อผิวดูไม่สวยไม่ fresh นะคะ เดียก็หาทุกวิธีหาผลิตภัณฑ์ทั้งกินทั้งชง ทั้งเจลลี่ ทั้งฉีด และก็หาผลิตภัณฑ์ที่ทั้งทาแล้วนะคะ ก็ยังรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปสำหรับผู้หญิงทำงานอย่างเราไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งหาผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเยอะแยะขนาดนั้นที่จะต้องมาดูแลสุขภาพผิว และก็ฟื้นฟูผิวได้เร็วขนาดนั้นค่ะ เดียก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะนำเอาทุกอย่างมารวมกันไว้ในหนึ่งกล่องหนึ่งซอง ชงดื่มแล้วจบเลย เดียก็เลยไปหาโรงงานที่ได้รับมาตรฐานและได้คิดค้นสูตร ร่วมกับนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของผิวพรรณและศาสตร์การชะลอวัยที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบห้า ปี คิดค้นสูตรในเรื่องของผิวที่มีปัญหาในทุกๆด้าน และสำหรับผู้หญิงท่านใดนะคะ แก้ปัญหาด้วยวิธีต่างๆ นานาแล้วไม่ได้ผล เดียได้คิดสูตรนี้ขึ้นมาให้กับทุกท่านแล้ว ไม่ต้องไปหาที่ใดแล้วนะคะ มาที่เดียเท่านั้นตอบโจทย์ทุกอย่างค่ะ